สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมหม่อมถนัดหิวนะครับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องที่กำลังชมคลิปช่อง YouTube หม่อมถนัดหิวนะครับ ผมจะกลับมาถ่ายรายการหม่อมถนัดหิว รูปแบบใหม่ประสบการณ์ใหม่ รับประกันคนดูเยอะและผมได้ผู้ติดตามพุ่งและคนดูและยอดดูพุ่งยิ่งกว่าเดิม รับประกันนะครับ แน่นอนนะครับ วันนี้นะครับผมก็ เหตุผลที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปลง YouTube นานแล้วก็คือผมเนี่ยนะ ผมไม่ค่อยมีเวลานะฮะเพราะว่าผมติดธุระ ผมเลยไม่สามารถทำคลิปได้นะฮะ เจอกันนะครับผมเดือนกุมภานี้เจอกันนะครับ ผมไม่ได้หายไปไหนครับ ผมยังกลับมาทำคลิป YouTube นะฮะ ยังทำ YouTube ต่อนะครับ ไปแล้ว เจอกันนะครับ